ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุก ท่านกันด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOKUNG อยู่แล้วผมด้วยครับ ก็วันนี้พี่ก็ จะมาสอน ลากหัว เอ็ม โฟร์ เอ วัน ที่พี่ถือนั่นเองนะผมคนดูนะอืมฟังไม่ผิดเลยนะคนดู พี่จะมาสอนลากหัว เอ็ม โฟร์ แบบคมๆอ่ะคนดูเอาไว้เล่นในแรงอ่ะ <coughs> ใครที่ดูคลิปนี้ไม่จบอ่ะ ผมบอกเลยพลาดอ่ะใครที่อยากแบบ ยิงคมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะผมนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะผมคุณดูนะ <coughs> โอเคครับผม เราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ก็ตอนนี้พี่ก็ได้มาเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตซื้อของแต่งปืนก่อนนะครับผมนะ โอเคครับผมพี่ก็ได้ทำการซื้อของแต่งปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะ ก็ ระยะที่พี่จะมาสอนคือระยะไกลนะผมคุณดูนะ
Okay.
ก็เอาปืนออกมาคนดูแล้วก็ เข้าไปข้างๆตัวให้มันเป็นจุดสีแดงๆแบบนี้นะคุณดูนะแล้วก็ อ่าสโคปปุ๊บ ยิงซ้ายค้างไว้ ปุ๊บก็ขวาลาก แบบนี้คุณดูสโคป ซ้ายยิงขวาลากสโคปซ้ายยิงขวาลาก สโคปซ้ายยิงขวาลาก <coughs> สโคปซ้ายยิงขวาลาก สโคปซ้ายยิงขวาลากสโคปซ้ายยิงขวาลาก <coughs> มันจะติดหัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณดูนะถ้าคนที่แบบทำเป็นหรือทำช่ำอ่ะ สโลป <coughs> โอ้ยตุ้ยสโคปซ้ายยิงขวาลากสโคปซ้ายยิงขวาลาก เป็นไงคนดูเวอร์ปะ เอาไปฝึกใช้เล่นกันได้นะผมนะ <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าถึง หนึ่งพัน วิวเดี๋ยวพี่จะมาสอน ลากหัวแบบไม่ใช้สโคป ลากแบบ สดๆเลยคนดูแบบลากแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่จะมาสอนนะถ้าถึงพันวิว ค่อยๆฝึกไปนะผมคุณดูนะ เดี๋ยวพี่จะบอกใหม่นะ ช้าๆนะคุณดูนะ คือ scope ซ้ายยิง ขวาลาก scope ซ้ายยิงขวาลาก แบบนี้คุณดู แต่ลากไม่ต้องแรงนะ ค่อยๆลากนะคุณดูนะ ไม่นั้นมันจะเลยนะ โอเคครับผม ก็ก่อนจบคลิปนี้ก็พี่มีคลิป scope ลากหัว เอ็ม โฟร์ ที่พี่อัดมาให้น้องๆดูนะ ว่ามันจะเวอร์ขนาดไหน โอเคครับผม เราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ก่อนจบคลิปนี้